แชร์กระหึ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างมาเฟียรีดเงินค่านักเลงจอดรถรับลูกค้า จากกรณีเพจ Facebook เจ๊มอย V+ ได้ลงภาพพฤติกรรมของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งหนึ่ง บนถนนพัทยาเหนือ ลักษณะพยายามข่มขู่และรีดไถเงินจากคนขับรถแท็กซี่รับจ้าง พร้อมกับระบุข้อความว่าคุณถามว่าทำไมพี่ต้องถ่ายคลิปด้วย แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปเปิดประตูรถแล้วเช็คอะไรเรื่องมีอยู่ว่าตอนแรกนั้นน้องผู้หญิงจะนั่งรถทัวร์กลับกรุงเทพ แต่รอบที่เร็วที่สุดเต็มค่ะ น้องจึงตัดสินใจเรียกรถจากแอปหนึ่งเพื่อกลับกรุงเทพ แต่ว่าวินรถจักรยานยนต์ไม่ยอมให้รถยนต์รับน้องไปนะคะ แถมยังเรียกเก็บเงินจากคนขับ สามร้อย บาท ทางคนขับยอมจ่าย สุดท้ายน้องผู้หญิงจ่ายคืนให้คนขับ สามร้อย บาท ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ แบบนี้ดูแล้วไม่โอเค มีสิทธิ์อะไรไปเรียกเงินเขา มีสิทธิ์อะไรไปเปิดประตูรถเขา เหตุเกิดบนถนนพัทยาเหนือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตามคลิปนะคะ ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณท่ารถบัสโดยสารประจำทางรุ่งเรืองทัวร์พัทยากรุงเทพถนนพัทยาเหนือหมู่หกตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ขณะที่ผู้สื่อข่าวเดินทางก็พบชายสวมเสื้อวินเบอร์สอง ซึ่งเป็นบุคคลที่ปรากฏในคลิปนะคะ เมื่อเห็นทีมข่าวก็รีบขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีออกไปทันทีค่ะ โดยทางทีมข่าวนะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง ซึ่งเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างประจำท่ารถบัสโดยสารเนี่ยมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะว่าวินที่มีปัญหาเนี่ยนะคะเป็นคนละวินกับตัวเองค่ะ เป็นวินแฝงด้วยนะคะที่มาตั้งวินรอรับลูกค้าอยู่ด้านหน้า เป็นคนละส่วนกับของตัวเอง ซึ่งยอมรับว่าในอดีตวินท่ารถทัวร์แห่งนี้เนี่ยเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นขึ้นโรงพักมาแล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องที่มีปัญหากันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการแย่งลูกค้า แต่เป็นเรื่องของพฤติกรรมไม่ดีจนถูกเหมารวมค่ะ เพราะชาวบ้านเนี่ยเข้าใจว่าเป็นวินเดียวกัน ปัญหาของวินแฝงที่ว่านี้นะคะ ก็มีตั้งแต่การพูดจาข่มขู่พูดจาไม่ดีกับลูกค้า แล้วก็ยังมีปัญหากับกลุ่มคนขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ถึงขั้นลงไม้ลงมือเป็นข่าวโด่งดังมาแล้ว เมื่อประมาณเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะ แต่หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมดังกล่าวแถมยังทำตัวเรียกเก็บเงินกับกลุ่มคนที่ขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะคะ หากใครมารับลูกค้า บริเวณจุดที่กลุ่มวินดังกล่าวเนี่ยนั่งอยู่ จะต้องจ่ายค่านักเลงคันละ สามร้อย บาทค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้ตนเองก็อยากให้หน่วยงานราชการ หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยลงมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วยนะคะ เพราะไม่อยากให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเนี่ยเสียหายไปมากกว่านี้ ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันรายนี้นะคะ โดยพบว่าเป็นรถแท็กซี่รับจ้างมาจากพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ยังไม่สามารถติดต่อพูดคุยกับคนขับได้ เบื้องต้นทราบข้อมูลว่ารถแท็กซี่คันดังกล่าวเนี่ยได้รับลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อไปส่งที่กรุงเทพแต่มาจอดรับลูกค้าบริเวณหน้าวินดังกล่าว แล้วก็ถูกเรียกเงิน สามร้อย บาทนะคะ โดยผู้โดยสารเนี่ยมีการถ่ายคลิปแล้วก็นำไปแชร์บนโลกโซเชียลค่ะ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลุ่มนี้ สำหรับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ปรากฏในคลิป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเคยตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะ ซึ่งในครั้งนั้นกลุ่มวินเนี่ยไม่พอใจรถรับจ้างที่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน ถึงขั้นใช้ไม้แล้วก็ไม้กอล์ฟเนี่ยวิ่งไล่ทำร้ายกันมาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งจากคลิปพบว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับที่ปรากฏในคลิปล่าสุดอีกด้วยละค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน